จงให้ความเมตตากับทุกคน ไม่ว่าจน หรือว่ารวย ทุกคนล้วนมีความเจ็บปวด เพียงแต่จะมาก หรือว่าน้อยต่างกัน ภิกษุและภิกษุณีทั้งหลาย สิ่งที่เราสอนพวกท่านจนถึงวันนี้นั้น จงตั้งใจศึกษาจากมัน และเรียนรู้จากมัน จงร่ำเรียนอย่างต่อเนื่อง จงทดสอบกับตัวเองก่อน จากนั้นค่อยแจกจ่ายให้เพื่อนมนุษย์ วันนี้พวกท่านทุกคน มีความรับผิดชอบอันสูงส่ง ที่จะต้อง เผยแผ่ความรู้ เผยแผ่ความจริงอันสูงสุดให้แก่ทุกคน จงอย่าเชื่อสิ่งใดง่ายๆ แม้แต่คำพูดของเราเอง จนกว่า จะได้พิสูจน์แล้ว ด้วยปัญญาและเหตุผลของตัวเอง ภิกษุและภิกษุณีทั้งหลาย ศาสนาคือการแตกดับ มันเกิดขึ้นมา และหายไปหลังความตาย จงมานะเพื่อไปถึงการหลุดพ้น อีกสามเดือนหลังจากนี้ เราจะเข้าสู่ปรินิพพาน
बुद्धं शरणं गच्छामि, धम्मं शरणं गच्छामि, संघं शरणं गच्छामि, बुद्धं शरणं गच्छामि।
อนุรุทธะ ทุกครั้งที่เราออกไปขอทาน เราต้องได้ยินคำพูดที่ต่อต้านพุทธะ
พุทธะมีชีวิตอยู่อย่างผ่าเผยเหมือนช้างสาร ใครที่พยายามทำลายชื่อเสียงของเขาต้องมีอันเสื่อมลงทุกที ท่านจำคำตอบของพุทธะที่ให้กับพราหมณ์แห่งไวสาลีได้ไหม
ท่านพูดจาสับสนแล้ว ท่านเชื่อเรื่องเกิดใหม่ แต่ไม่เชื่อว่ามีวิญญาณอยู่จริงถ้าไม่มีวิญญาณแล้วจะกลับมาเกิดใหม่ได้ยังไง
ท่านพูดถูกแล้ว แต่ว่าเรานั้นไม่ได้สับสน ไม่มีวิญญาณก็สามารถเกิดใหม่ได้
ยังไงอ่ะ
ท่านเคยเห็นผลมะม่วงไหม หากเราเอาเม็ดของมัน มาฝังดินรดน้ำมันจะเติบโตเป็นมะม่วงอีก มีผลมะม่วงออกมากมาย มันคือการเกิดใหม่ของมะม่วงใช่ไหม
ท่านมีความคิดแง่ลบ พุทธะ ความจริงข้อแรกของท่าน คือมีความทุกข์อยู่ทุกที่โลกมีแต่ความทุกข์การเกิดและตายคือทุกข์ชีวิตมีแต่ความทุกข์มันคือการคิดในแง่ลบใช่ไหม
ท่านพูดถูกแล้ว แต่ว่า หลังจากความจริงข้อแรก เราพูดถึงความจริงข้อหลังคือหนทางของการดับทุกข์ เมื่อจะพูดถึงหนทางการดับทุกข์ เราจึงพูดถึงความทุกข์ก่อน หนทาง ที่บอกว่าจะชนะ ความทุกข์ได้ยังไงนั้น มันจะเป็นเรื่องแง่ลบได้เหรอ
ท่านมาเพื่อทำลายโลก ทำให้คนหนุ่มบวชพระ
เราไม่ได้ทำลายโลก เราบอกให้ทุกคนละทิ้งความสุขจอมปลอมทางโลกและเดินหน้าสู่แหล่งกำเนิดชีวิต มันต้องใช้พลังอย่างมากบนเส้นทางนี้ มีแต่มหาบุรุษถึงจะเดินได้ ในโลกอันกว้างใหญ่ มือทั้งสองอุ้มบาตรเอาไว้ และมีสติอยู่ทุกชั่วขณะจิต มันก็ไม่ต่างจากการเดินบนคมดาบหรอก มนุษย์ที่ยังไม่ตื่นนั้นมีความเป็นไปได้ว่า เขาจะทำให้ครอบครัวสูงส่งขึ้น แต่ว่า ก็มีโอกาสสร้างความสูญเสียเช่นกัน เช่นเดียวกับ ภิกษุ ที่ถือว่าโลกทั้งใบคือครอบครัว ภิกษุที่ตื่นแล้วนั้น จะยกโลกใบนี้ให้สูงขึ้น
มันก็จริงนะ
การไม่ใช้ความรุนแรงแบบที่ท่านพูดทำให้ทหารมากมายออกไปเป็นพระ พวกเขารักษาความถูกต้องแต่กลายเป็นว่ามีความผิด
ถูกต้องแล้ว แต่ว่าไม่ใช้ความรุนแรงคือการเปลี่ยนแปลง ความรุนแรงไม่อาจหยุดความรุนแรงได้ ความรุนแรงนั้นหยุดได้ด้วยความเมตตา นี่คือกฎของธรรมชาติที่เปลี่ยนไม่ได้ มนุษย์ทุกคนล้วนกลัวความตาย หากพวกเรา เห็นความรู้สึกนี้ในใจของทุกคน เราจะหยุดความรุนแรงได้ โดยปริยายในที่สุด
ตถาคต รู้ไหมว่าข้ากำลังนึกถึงอะไรอยู่ ครั้งหนึ่งที่ท่านมาให้โอวาทแต่ท่านเอาแต่นิ่งเงียบ ไม่พูดจาสักคำท่านเพียงแค่เด็ดดอกบัวมาจากสระและเอาให้ภิกษุดู แถมรากของบัวนั้นยังเปื้อนโคลนอยู่เลย มันถูกเรียกว่าปุสปาสูตร พวกเราไม่เข้าใจ แต่มหากัสสปะ เขากลับเข้าใจ
บางสิ่งที่กล่าวด้วยคำพูดได้ เราได้พูดไปหมดแล้ว บางสิ่งที่กล่าวเป็นคำพูดไม่ได้ เราได้ส่งต่อให้มหากัสสปะ อานนท์
ฮะ
หากความอัศจรรย์ของดอกไม้บาน สามารถเห็น ด้วยดวงตาของจิตในสมาธิ จากนั้นชีวิตของเจ้าจะเปลี่ยนแปลงไป
ข้ายังไม่เข้าใจ
ดอกบัวดอกนั้นเน่ะ เริ่มการเดินทางของมัน ตั้งแต่ตอนอยู่ใต้น้ำมันเบ่งบาน และโตมากขึ้น จนมัน โผล่พ้นจากน้ำ เพื่อเป็นปัจเจก เช่นเดียวกับ ที่เราพ้นจากโลกใบนี้ เพื่อบรรลุความจริงอันสูงสุด อานนท์ เราอยากจะไปยังเมืองปาวา แต่ว่าจุนทะสาวกของเรา เชิญให้เราไปกินอาหารเที่ยงที่บ้าน เราต้องตอบรับน้ำใจของเขาก่อนไป ดูสิอานนท์ ฤดูใบไม้ผลิยังมาไม่ถึงแท้ๆแต่ พุ่มไม้เหล่านี้สั่นไหว สลัดดอกสีแดงของมัน หล่นลงมาบนตัวเรามากมาย